เอากูถ่ายให้
พอแล้วมั้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับอัดยังวะ
อัดแล้ว
อยู่กับรายการ
หมูดุดออนทัวร์นะครับผมวันนี้เรา
ครับ วันนี้มาที่ไหนกันนะครับ
เรามาที่พระรามเก้า
พระรามเก้าเดอะนายพระรามเก้า
พระรามเก้านะครับผม
เขาบอกว่ามีงานรวมรถเรโทร แต่มาดูแล้วมันก็ปนๆกันนะรถซิ่งเรโทรไม่เป็นไร
มาแต่งยังมาแต่งใหม่ยังมีเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปดูในงานกันดูว่า
มาแต่งก็มี เออ
ในงานมีอะไรกันบ้างครับผม
นี่คนนี้คือจำกันได้ไหมครับทุกท่านครับจำกันได้ไหม
ได้ไหมครับ
นี่
ผมกลับมาอีกแล้วครับ
ใช่ครับตอนนี้เขาได้ปิดร้านกาแฟลงไปแล้ว แล้วก็ของเก่ามาขายแทน
นี่นี่ปิดร้านเจ๊งเลย นี่รถจอดอยู่ตรงไหนครับผม
คันไหนครับคันไหนครับโอ้โห
โอ้เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูเป็นคันแรกเลยครับผม
สุดยอดมาก
นี่มึงเปิดรายการแล้วเหรอเนี่ย
นี่ ทำมานานยังครับเนี่ย
โอ้โห คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คันคันนี้ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหม
มึงมึงให้กูสัมภาษณ์คันนี้ใช่ไหม
คันไหนคันไหนพาเจ้าของพาไปดูหน่อย
มึงให้กูมาสัมภาษณ์เลย
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักคำว่ารถเรโทรมันมาจากไหนเรโทรคืออะไร
มันเป็นรถของพี่แนบ
อ้าวเฮียแล้วกูจะเล่นอะไรอ่ะ
ปล่อยปล่อย
ไอ้เฮีย
เอาละ กูนึกว่ามึงจะสาระ
เอ้ยไม่สาระอันนี้แหละกูจะเล่นพี่แนบเลยแหละ เรโทรสเปกเนี่ยไอ้สัตว์
เตือนก็ได้เดี๋ยว
เคยกินยากิโซบะตามโลตัสไหม
โรยากิโซบะตามโลตัส
อันนี้มีขาย
ทำไมครับ
สกายลัก
สกายไลน์ มึงเล่นไม่อายเจ้าของรถเลย
มึงไม่ขายรถเลยวะ
ลืม
เฮ้ย insert insert รถ ถ้าเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนวงนี้ดังมากครับผม
วงอะไรครับผม
โป้ง
นี่ไงวงนี้ใช่ไหมที่เขา
หินเหล็กไฟเลยครับเมื่อก่อนตรงนี้เลย
อืมเขาร้องเพลงอะไรครับผม
ใจ สูงสูงเกิน
ร้องไม่ถึง
โอ้แต่สีสีคันนี้สวยมากเลย
โอ้เจ้านี้
นี่คือรุ่นอะไรครับ
อาร์ เอ็กซ์ สาม มาสด้า Mazda อาร์ เอ็กซ์ สาม นี่ระดับ top สามระดับความหายาก อืม top top three top three มันก็สากลกับกับกูอีก อันนี้ผมรู้เลยเครื่องอะไร
เครื่องอะไรวะ
หนึ่ง เจ แซด
รู้เลยไง
มันเขียนอยู่
ไอ้สัส
อย่างนัดดี้ครับผม
ครับ
ไอ้นี่เบาะนี่ เบาะนี่เขาเรียกว่าอะไรครับผม
เขาเรียกว่าเบาะเคอร์กี้
อ้าวมันไม่ได้เป็นหมาพันหนึ่งแล้ว
อันนั้นมันคอกี้หมาไส้กรอกแค่
นี่ครับนี่ครับ
ครับ
เมื่อกี้เจอแก๊งน้ำเงินครับผม
ครับผม
นี่ไปเจอแก๊งแดงนะครับผมเดี๋ยวจะพักตอนประมาณสักสามทุ่ม
ครับ
ยกพวกตีกันครับผม
คนที่คนมาตีกันตีกันลี <laughs> วิ่งไม่ไม่ไกลตอนนี้พระรามเก้าแล้วโอ้ย เหนื่อย ผมเจอแล้ว
เจออะไรครับผม
รถเรโทรครับคันนี้นี่
เป็นไงครับหา
เด็กๆเห็นหายากเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็ไม่ไม่ได้จับอีกเลยครับ
หายากใช่ไหม โอ้มาดูเร็ว
โอ้
รุ่นอะไรครับเนี่ย
ตักดินได้ด้วยครับเนี่ยโอ้โห
อ๋อ อันนี้อันนี้รุ่นอะไรครับ
ไม่รู้ครับนี่ครับซุปเปอร์ควิกห้าหกหนึ่งศูนย์
หายากมากเลย
หายาก โอ้โหพวงมาลัย power นะครับติดแดได้ไหม
มาผมอะไร power
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของรถตาม
ว
เด็กว่าเจ้าของมอง
ปิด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 เจ้าของมองแล้วของรถมองแล้ว เสือเจ้าของเจ้าของทำได้
เริ่มมืดแล้ว แล้วกูถ่ายให้ พอแล้วมั้ง
แนะนำนะคะชื่อของตัวเองนะคะรวมไปถึงนะคะอย่าลืมนะคะกับดอกกุหลาบค่ะดอกนี้นะคะแล้วก็ให้บอกด้วยว่า
ดูเขามีความตั้งใจในการทำงานมากเลยครับผม
นะคะอย่าลืมนะคะกับดอกกุหลาบนะคะอย่าลืมเลย
เออ
คือว่าสลัก
ไหนวะ
เฮ้ยถ่ายอะไรวะเนี่ย
ถ่ายใต้กระโปรง
ตลกว่ะไอ้สัส กล้องอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
อ้าวไอ้เหี้ย
เนี่ยผมเดินมาสักพักอ่า
อ่า
เริ่มมืดแล้ว
ใช่
แล้วไงต่อวะ
อ่ะก็ลาคุณผู้ชมมาดิ
เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนวันนี้เราเห็นอะไรบ้าง ผมเห็นนม
นม แล้วก็มีสายใต้กระโปรง
กระโปรงสายสายใต้กระโปรง
แล้วก็รถเรโทรเมื่อกี้ ที่เจ้าของมองควับเลย
ใช่
เจ้าของมองตาขวางเลยไม่ใช่อะไรหิวนม
<laughs> หิวนม แล้วก็อันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ครับ
ก็อย่าลืมกด
สับตะไคร้
ติดตาม สับไปสับมันทำไมอ่ะ
สับตะไคร้ไงติดตาม
อ๋อ แล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
เรารอบหน้าเราจะไปไหนกัน
ครับ
ไปไหนกันนะคุณเนี่ยคุณถามเนี่ยไปไหนกัน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงพูดกับเขา
โอเค รอบหน้าไปไหนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผม
ครับ
วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ